รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
การจัดการที่ดินทำกินให้ชุมชน เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล และเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ประเทศ ด้านการลดความเหลื่อมล้ำ และการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ จังหวัดมุกดาหารได้มีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายดำเนินงานพัฒนาพื้นที่จัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คทช รวมพื้นที่ สิบห้า แปลง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรเข้าทำการเกษตรแล้วเกือบทั้งหมด แต่ยังประสบปัญหาด้านการวางโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการทำการเกษตร
พื้นที่เป้าหมายส่วนใหญ่มีปัญหาสภาพแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำ มีปัญหาการชะล้างพังทลายของหน้าดิน จากการไหลบ่าของกระแสน้ำ เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกพืชในลักษณะเชิงเดี่ยว และพื้นที่มีข้อจำกัดเรื่องน้ำในการทำการเกษตร ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดิน รวมถึงทางลำเลียงในไร่นา เพื่อการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ รายได้ และสภาพความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่
เมื่อก่อนประสบปัญหาเรื่องน้ำครับ พอดินไม่สมบูรณ์ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น รายได้ก็น้อย ก็ประสบปัญหาครับ
จากการประสบปัญหาดังกล่าว สถานีพัฒนาที่ดินมุกดาหาร สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สี่ กรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการกำหนดนโยบาย และวางแผนการใช้ที่ดินในพื้นที่เกษตรกรรม จึงได้เข้าดำเนินงานพัฒนาพื้นที่จัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช.โดยสถานีพัฒนาที่ดินมุกดาหาร ได้รับการจัดสรรพื้นที่เป้าหมายจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ไร่ ซึ่งจะดำเนินงานกิจกรรมจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ และพัฒนาศักยภาพการใช้ที่ดินที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีความสมดุลของระบบนิเวศทางการเกษตรและสิ่งแวดล้อม
ในส่วนของการดำเนินงานของพัฒนาที่ดินนะครับที่เข้ามาพัฒนาพื้นที่คตช.นะครับอันแรกก็คือในเรื่องของงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำที่จะเข้ามาวางพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีความเหมาะสมต่อการผลิตไม่ว่าจะเป็นการ สร้างแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่ทำกินของเขาหรือไปสร้างในเรื่องของการปรับระดับพื้นที่นาไปปรับระดับพื้นที่นาแบบมีคูน้ำที่จะให้มีแหล่งน้ำกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปีส่วนกิจกรรมที่สองก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพดินในพื้นที่ที่รับการจัดสรรนะครับตัวนี้เราก็จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆในการที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินให้มากขึ้นเพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
หลังจากการดำเนินงานจัดระบบอนุรักษ์ดินในพื้นที่จัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช.จะส่งผลให้การบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และพัฒนาศักยภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นธรรมและยั่งยืน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของประเทศ
หลังจากกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาทำให้คุณภาพ ที่ดินดีขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรดีขึ้นมากครับ ขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินที่เข้ามาพัฒนาทำให้ชีวิตผมและชาวบ้านดีขึ้นครับ
การดำเนินงานตามโครงการเพื่อจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่เกษตรกรรม จะส่งผลให้เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีผลต่อการเพิ่มผลผลิตและการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน